สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับผมวันนี้ครับไอ้วัน ชอบแดกอีกเช่นเคยครับผมวันนี้อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าครับผมมา อยู่ไฮ่อยู่สวนครับผมข้างหลังก็เป็นสวนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เถียงหน้าหน่อยของผมนะครับ วันนี้ได้เมนูครับผมทอดเกี๊ยวนะครับ อันนี้จะเป็นทอดเกี๊ยวผมอันนี้จะเป็น ลูกชิ้นปลานะครับผมที่ข้างในนะครับผมสอดใส่ไว้นะครับ เพื่อให้พี่น้องเบิ่ง อืมใหม่บางไงพี่น้อง เห็นปะฮอทดอกแดงพี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็น ลูกชิ้นปลาครับตัวนี้ ลูกชิ้นปลานะครับข้างใน ทอดมาใหม่ๆครับผมกรอบๆเลยครับผม ทอดมาใหม่ๆครับอันนี้น้ำจิ้มเฮ้า น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม ใส่พริกทอดนะครับแซ่บๆนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับผม โอ้ยังไรครับผมพี่น้อง ใส่เลยคำแรกครับผม ลุยครับผม อืม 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 น้ำพี่น้อง น้ำจิ้มเหนียว หอม หอมพริกทอด เนี่ยผมหมัก พริกทอดครับผมใส่กับอันนี้ มันกินหอมๆนะครับหอมพริกทอดแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มกับจี๊ดจ๊าดพี่น้อง คุยกับพริกนะพี่น้อง พริกทอดนั่นนี่ครับผม ลุย หอมพริกทอด หอมพี่น้อง เส้นปลาครับตัวนี้ เส้นปลาทั้งในครับผม เส้นปลาทั้งในครับ อืม อืม พริกทอด ยั่วๆครับผม แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้งพี่น้องสามารถคลิปแบบนี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องไอ้วันชอบแดกนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะฮะฝากด้วยครับผมไอ้วันชอบแดกนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมมีอะไรครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ